ลิตาจะไปโรงเรียนเหรอคะลูก
ไปบ๊ายบายลุง
เอ้ยบ๊ายบายลุงก่อน ลุงจ๋าเรียกลุงจ๋า วันนี้ป้าปลื้มใจมากเลยลิตาไม่ร้องสักแอะเลยนะ อาบน้ำก็ไม่ร้อง บอกลุงจ๋า สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะลุงก่อน
สวัสดีค่ะลุง
ลุงจุบแน่ลุงจุบแน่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 อืมอืม
เออ
ว่าจุบป่ะป่ะ ตั้งใจเรียนนะหล่ะเด้อ
ค่ะ
ตั้งใจเรียนนะลูกเด้อโอ้เก่งเก่ง
บอกลุงซิตอนเย็นเจอกันค่ะ
ไปโรงเรียนนานค่ะ
โอ้
ค่ะ
เก่งเก่งบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้เก่งเก่งเลย
เก่งจังเลยลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อิ่มแล้วเหรอคะ
ค่ะมื้อนี้นาริตะทำให้ป้าปลื้มใจมากเลยนะลูกรู้ไหมคะ
เบิ่งแนวกิน
ลิตะไม่ร้องเลยใช่ไหม
ไม่
โอ้โหเจ้าของน่ะเราเป็นผู้แหน
วันนี้ลิตะเป็น
มันหล่นมันหล่นมันหล่น
น้องคนเก่งไม่ร้องเลย เก่งมากค่ะลูกอ่ะเดี๋ยวค่ะ
อ่ะบ่ผม
เอาผ้าห่มไว้ค่ะ
เอาผ้าห่มด้วย
อ่ะบ่ผมนี่บ่ผม
ผ้าห่มมันนึงอยู่ในกระเป๋า
ป้าเอาใส่กระเป๋าให้แล้วลูกโอเคค่ะ
นี่ ไม่เอาอ่ะ
วันนี้
ไม่ไม่ห่มอันนี้รอก่อน
มากับป้าอ้วนนะคะ
เดี๋ยวมันจะลืมสวัสดีค่ะ
เอาวันนี้ เอาวันนี้
เอาอันนี้ก่อนก็ได้ใครจะเข้าเซเว่น
โอเคโอเค ข้าจะเข้าเซเว่นซื้อขนมไปฝากเพื่อนๆอีก
ไม่อยากเอาวันนี้
มันเอาบ่ถึง
ไม่อยากเอาวันนี้
มันเอาบ่ถึง
เดี๋ยวป้าไปก่อนนะ
มาเดี๋ยวถือกล่องให้
เราจะไปส่งลิตาแล้วนะคะลิตาคนเก่งไม่ร้องเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยสวัสดีค่ะ วันนี้ป้าไปส่งลิตาตอนเย็นป้าก็น่าจะได้ไปรับลิตานะคะ เพราะว่าแม่กับพ่อจัดวันเกิดพ่อบิ๊กรอลิตาไปเป่าเค้กกับพ่อบิ๊กนะคะ โอเคไหมลูกโอเคค่ะลิตาตั้งใจเรียนนะลูกนะ ไปกันเลยค่ะมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเขาเซเว่นซื้อขนมไปฝากหมู่อีกว่าสันจ้าไปกันเลยจ้า ยิ้มสวยกัน
อืมอ่ะอืม
ไม่ผมรู้
เอาผ้าห่มหนูเอาผ้าห่มผ้าห่มผ้าห่มอันนี้พิงพิงอ้วนไว้
น้าหอมหนู พิงอ้วนไว้
นี่อันนี้แขนอ้วนเห็นบ่อ้วนเอาแขนให้พิง
โอเคทำไม
มันสิหงายปะงางกันบ่พิงนั่น
เอาเขียนทำไม นี่นะคะวันนี้น้องกับเป็นคนน้องหูจักควบแล้วเนาะค่ะวันนี้
อืม
เราก็จะไปส่งนิตากันละกามื้อนี้เฮากับป้าอ้วนก็จะมีอันหยังก่อนป้าอ้วนเฮ็ดหยังเฮาเฮ็ด
ไปเฮ็ดบาร์บีคิว
เฮ็ดบาร์บีคิวจ้าแล้วก็จะเฮ็ดอันลูกชิ้นทอดอันกรอบๆอะนะคืออยู่ตลาดชื่อว่า
ลูกชิ้นเขาเอิ้นลูกชิ้นอิหยังเกาะ
ลูกชิ้นอันฮอทดอกกรอบ
ฮอทดอกแดงฮอทดอกแดงทอดกรอบ
เออฮอทดอกแดงทอดกรอบแม่นจ้าเพราะว่าแพรวพราวโทรมาเมื่อคืนนี่ก็ว่าเฮ็ดฮอทดอกนำเด้อว่าซั่นทอดกรอบๆว่าซั่นเพิ่นว่า อันมื้อนั้นบิ๊กก็โทรมาว่าป้าเฮ็ดอันอันนั้นก็เฮ็ดบาร์บีคิวในเด้อว่าซั่นก็เลยจะได้ไปซื้ออัน
ไปเตรียมของซื้อของ
ไปซื้อของเนาะค่ะ เตรียมเฮ็ดมื้อนี้ล่ะมื้อแลงก็จะได้ไปปาร์ตี้วันเกิดพ่อบิ๊กกันแล้วนะคะ
อืม
ของขวัญสิซื้อยังไห้ติ
บ่บ่บ่มีหยังดอกคือปีนี้
ของขวัญบ่ได้ซื้อหยังไห้จักเทื่อเด้แต่ว่าเฮ็ดแต่แนวกินเฮ็ดแต่อันนี้ให้
เออ เออ
ไม่รู้จะซื้ออะไรให้เอาหยังให้ลิตาว่าอะไรลิตาจะเอาอะไรให้ของขวัญพ่อเนาะลิตาเนาะ
วันเกิดพ่อ
วันเกิดพ่อ
วันเกิดพ่อลิตาดีใจไหม
ที่จะแค่
ลิตาจะได้เป่าเค้กเหรอคะ
โอเค
วันเกิดผู้ใดน่าคือสิได้เป่าเค้กเนาะว่าวันเกิดเจ้าของไหม สาวอารมณ์ดี ค่ะมื้อนี้ก็มาโรงเรียนแบบหน้าตาชื่นบานนะคะ
อืม
อารมณ์ดีมากพอเมื่อคืนนอนก็นอนตั้งแต่เว้นๆเนาะค่ะน้องนอนเว้นก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดถ่ายคลิปซ้ำค่ะมื้อนี้เฮาก็จะไปแล้วนะคะนาริตะนาริตะบอกนาริตะมีเพื่อนชื่ออะไรนะบอก FC สิมีเพื่อนชื่ออะไรนะ
เนี่ย
กิม
ชื่อ
กิมอะไรนะ
กิมบอย
กิมกอยกับอา อาเฟยเหรอ
อาโฟย
แล้วก็มีนาริตะจังใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งห้องมีสามคนใช่ไหมลูก
ค่ะ
ริตะสนุกกับการเรียนไหม
การเรียนค่ะ
โอเค
น้าแม่มารับหนูแล้ว
ค่ะลูก
แม่มารับหนู
โอเค
มามารับหนู
เออป้ามารับหนูกับลุงกับป้าอ้วนเนาะ
มามารับหนูเหรอคะ
ค่ะลูก
มามาป้าแอบหนูเหรอคะ
ป้าก็จะแอบไปดูลิตะนะลิตะทำอะไรลิตะเรียนหนังสือไหมป้าก็จะแอบดูนะลูกนะ
อุ้ย ค่ะ
ลิตะต้องตั้งใจเรียนนะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนลูก
พี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปแล้วค่ะ ไปโรงเรียนก่อนนะคะ บ๊ายบาย
โอเคไหมคะ มาใส่ชุดสวยๆมาวันเกิดพ่อนะ
ค่ะ
ไปรับมาคาเฟ่นะคะ
ค่ะ
ยิ้มสวยให้แม่จ๋าบ๊ายบายตลกหนูลงเซเว่นก่อนค่ะแม่จ้ะ
เราไปหาแม่
ตั้งใจเรียนนะคะลูก
ค่ะลูก
รักหนูนะคะ
ค่ะ
รักแม่ค่ะตลก
ค่ะ
ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
อะไรนะอันเปิดวางให้แม่หน่อย
เดี๋ยวนะป้าหาน้ำให้ลิตากินก่อน ขออนุญาตเอาน้ำก่อนนะคะลูก โอ้ย
วันนี้กินไข่ตุ๋นด้วยใช่ไหม
วันนี้ลิตาได้อะไรมาฝากเพื่อนอีกเนาะ
กิน กินไข่ตุ๋นทั้งรถ กินไข่ตุ๋นบนรถเนี่ยเพื่อนก็ไป
นั่นไงเพื่อนนะ
เห็นไหม อืม
ว่าจะเก่งมากไม่ร้องมากเลย
เออเก่งมากเพื่อนเก่งมากไม่ร้องเลย
เนี่ยวันนี้เป็นน้ำอีกอย่างเนี่ย
น้ำผสมวิตามินในซื้อวันบ่
กินได้อยู่เนี่ยเอาไปได้อยู่เนี่ย
ได้อยู่ดอก
วิตามินซีสูง
อ่านเบิ่ง
แต่จะจะเอาขวดนี้ใช่ไหมไปโรงเรียน ใช่ไหมคะ เดี๋ยวป้าเอาน้ำให้พี่ตากินก่อน
ไม่เป็นคนเหมือนเพื่อนนะ
อืมอ๋อเหมือนเพื่อน
โอ้มันจะเหมือนเพื่อนโอ้เพื่อนคนไหนสิโอ้
อ๋อ
เหมือนขี้
ถึงโรงเรียนนะจ๊ะกินไข่ตุ๋นผมไปเอากินน้ำก่อนค่ะ
เอาป่าเมียนไข่ตุ๋นเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินข้าวน้ำทาง กินไข่ตุ๋นน้ำทางอืม
ปะ
เดี๋ยว
ไป
รองเท้าถุงเท้าล่ะคะ เดี๋ยวให้ป้าเก็บใส่
อุ้ยเอาไปด้วย
เอาไปด้วยค่ะโอเคโอเคโอเค
เอาเอาไปด้วย
โอเค
เอาใส่ถุงเท้าก่อน
เดี๋ยวจะป้าใส่ให้
อุ้ยอัน
นี่มานะ
โอ้ยโอ้ยความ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 อ่ะอันทิชชู่เอาไว้นี่
อันนี้คือชูนะ
ค่ะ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 
ก็ได้
อันนี้คือชูนะ
ค่ะลูกค่ะค่ะ
เอาทิชชู่ใช้แล้วนะ
โอเคค่ะ เอามาถุงเท้ามาค่ะป้าอ้วนถุงเท้าอยู่ไหนคะ
นี่ค่ะ
ที่นมด้วยนะ
โอเคค่ะ
เออนมในกระเป๋าแล้วค่ะ โอ้ ขึ้นของหลายแถวนอ
โอ้ย
นี่นะ
ค่ะ อันนี้ของป้าค่ะลูก
นี่นี่นมมัมมัมด้วยนะ
ค่ะลูกค่ะป้าเอาให้
มัมมัมด้วยนะ
โอเคโอเค โอเค
โอ้โหคุณสิของหลายเดี๋ยวหนู ไปโรงเรียนหรือใหญ่บ้านนี่
คนผู้เดียวผู้เดียวฟังอะไรค่ะ
เอา
เอามีเท้าด้วย
เอาวันนี้ด้วยนะ
โอเค โอเค โอเค
อันนี้เท้า
เอาน้ำมันนั้นนะ
โอ้ โอเค เอาเท้ามาให้ป้าก่อน ป้าใส่รองเท้าให้
ใส่ถุงเท้าก่อน
โอ้ยของหวานเชีย
ของคือหลายแท้
ของหลายแท้
ถึงโรงเรียนแล้วจ้า
เขาคู่ไหลเทแม่
ของคือหลายแท้
เอาข้างนั้นมาค่ะ
คู่ขายแถววิ่ขึ้นคู่ไหล
ของคือหลายแท้ ของผู้เดียวหนึ่ง
ของผู้เดียวเต็มรถแหม
มาโรงเรียนมื้อเดียวคือเอาของมาหลายแท
เต็ม แห้ลเจ็บรถแม่
ไหนรองเท้าอยู่ไหนคะเขาอยู่ใต้ตีนตรงนี้
อันอันนั้นนั่นเด้
ใส่คู่นี้บ่ลูกใส่คู่นี้บ่เฮ้ยใส่คู่นี้บ่
นี่
เออใส่คู่นี้เป็นตาอันบาดมือเอ๊ะบาดมือเข้ามา
เอาเอาหวานเด้
บาดมือเด้
หวานมันจะตายเด้
อืม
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 ลื่นเด้
อืมดื่นเด้โอ้ย
ว่ามันเลื่อนบ่ทุกรองเท้ามันเลื่อนบ่อย่าจกปากหนูห้ามอม
รองเท้าลื่น
ฮะ
อืมอืม
รองเท้าลื่นนะตา
เฮ้ยรองรองเท้าอีหยังก่อน
เขาคู่นี่มันห่างอ่ะเด้อ
รองเท้าลื่น
อ๋อรองเท้าลื่นรองเท้าลื่นรองเท้ามันลื่นไป
ลูก
ปะ
ลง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 .